สวัสดีจ้า ช่องยายมัย Official ครับ โดยปาโกสุริโยบัตตาแอดมินครับพี่น้องครับ พามาเบิงพี่น้องมาปูสาดครับพี่น้องครับ บ้านเมืองเจียงครับพี่น้องครับ
บ่ฮือบ่ฮือไปนั่ง
ตำบลปะหลานครับพี่น้องอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยครับ
บ่ต้องฮือไปนั่งเลย
บรรยากาศแรงๆครับหาโมงกว่าครับ นี่ครับ สาดเสื้อเต็มอาญาแล้วพี่น้อง สาดเสื้อเต็มอาญาแล้วครับ
ที่เลขศูนย์หกก็มาออกศูนย์เก้า
เรียกอีหยัง
เลขอัน เลขบน
เอาหยัง
ฮะ ออกเก้าศูนย์เก้า
ไอ้ว่าดูนี่
ผู้ใดว่ากันเขาว่า
มีดอก
เตี้ย
เลขออกสามเจ็ดเลขล่างของหาหนึ่งว่าซั่นเด้ล่ะ
ยังบอก
จ้า
เอาขันสามเจ็ดเรื่องเลขอุ้งอิงตัวขัน
เก้าสามเจ็ดเลขล่างหาหนึ่งแม่
แม่นอยู่เลขล่างหาหนึ่งแต่ว่าเลขบนผู้ใดขันคือว่าศูนย์เก้าเออสองศูนย์เก้าวางที่ล่ะ
เก้าด้วยเด้
อัน
โอ้ย
พอกันใช่แล้วว่าว่าเราได้สองร้อยอยู่แม่บางหันแม่ศูนย์เก้าแม่เออ
ของสลากปลอมอีก
มันว่าสั่นแน่นอนว่าหันเนาะศูนย์เก้าด้วยเนาะ
ครับผมสองศูนย์เก้าครับ
พวกนึงว่าอยู่นี่ว่าออกสามเจ็ดไปไหนแค่นี้
นี่ก็บ่ถือไล่สดปานนั้นหัวหน้าเอ้ย
ครับผมไลฟ์สดเอาเงินเอาบ่
เงินมองสิได้เงิน
เอาพี่น้อง ฟังเพิ่นโซเล่กัน กำลังสิฟังบทสรุปอยู่ กำลังสิฟังบทสรุปอยู่ครับ บรรยากาศแรงๆครับ <laughs> สาดเสื้อมาเต็มเบิดแล้วพี่น้องงานฟรีครับมาแลกงานฟรี ไม่มีการเสียตังค์ แต่ว่าเป็นงานอีหยังล่ะพี่น้อง <laughs> แต่อยู่ในวัดอยู่เลยนะเห็นวัดเป็นสวนอยู่ติดวัดอยู่ บุญเพิ่นล่ะวะ นี่ครับพี่น้องเอาอัปเดตสถานการณ์ตอนแรกๆครับ พี่น้องให้ความสนใจหลายครับเพิ่นว่าหมอลำใหญ่บ่ทันได้มาลงจักเทื่อหม้องนี้นะ ครับ มาเบิ่งกลางแต่เวทีนี่ก็คุ้มแล้ว มัดนี่
ว่าวัดไก่ว่าสันทางไปไกล
พออยู่ไปตัวบางทีพี่หาหมองเหี่ยวอีกอยู่
งานงานอยู่บ้านแล้วแล้ว
งานเลยแล้วเขาบ่ได้มามื้อนี้เขาไปเฮ็ดงานแลงก็ไปเฮ็ดงานนี่ ไปอยู่เมื่อคืน เมื่อคืนมา
เรียนเรียนเพิ่นแจกยามใด
เขาแจกเพิ่นเฮ็ดบุญตัว เมื่อคืนกลับมา มาจากเมืองพ้นมาฮอดบ้านตีสองยี่สิบนี่แหละไอ้เสียเบิ่งล้มหนัง คนนอนมันอยู่สามคน คนขายหนังก็หลับว่าสิเปลี่ยนเรื่องแล้วเมื่อคืน แม่หนูจ้างหนังไว้เด้ เป็นหนังตั้งอยู่นี่หนังเป็น บักบักงม ใหญ่นั่นเขาจ้างหมอลำยามพ้นเขาบ่ได้รับผิดชอบเขาจ้างหนัง ก็เลยต้องมาเบิ่งพาเขากินข้าวเที่ยงกินหยังสินะบอกหมอไปหมอหยังลงแล้วเรียบร้อย งานฟรีแต่ว่าล้อมสังกะสีพี่น้องเอ้า พาพี่น้องมาฟังเพิ่นเว้าเพิ่นจา เพิ่นคุยกันเด้พี่น้องพ่อใหญ่โก้ก็บ่ได้ สัมภาษณ์เพิ่นละฟังเพิ่นเว้ากัน เอา เบิ่งบรรยากาศ ร้านค้าร้านขายก็ อยู่ไสบุพี่น้องครับ ร้านค้าร้านขายก็ได้เพิ่น อยู่เทิงพุ่นบ่เทิงหน้าพุ่นบ่อยู่เทิงพุ่นบ่พี่น้องมีอยู่บ่ มีโก้บ่ได้ย่างไปฮอดทางพุ่น ทางเข้าประตูทางเข้ามาเบิ่งหมอลำ บรรยากาศแดดร่มลมตกแล้ว
บายบายอารมณ์มาล่ำลง
มาปูสารตั้งแต่ก็เจ้าเฮ็ดดีว่าท่านแล้ว
ครับวัดอยู่นี่ครับพี่น้องครับ หาหลังเขาด้านวัดนี่แหละครับบรรยากาศนี่ครับเวทีเพิ่น สาวน้อยเพชรบ้านแพง ผู้ใดอยากไกลก็ มาเด้อมาให้กำลังใจกันครับงานฟรีครับมาแรงครับ บ้านเมืองเจียครับ ตำบลปาหลาน อำเภอ พยัคฆภูมิพิสัย จังหวัดมหาสารคาม มันก็น่าย่างไปหาเจ้าของช่องมันก็น่า อยู่ไสเจ้าของช่อง ยายมัย หวยออกมาแล้ว ทำใจบ่ได้อยู่พุ่นสมอง หวยออกหวยออกรถเราพี่น้อง เต็มเต็มเลยพี่น้อง เทิงถูกจับครับพ่อใหญ่โก้ถูกจับเทิงสิติดคุกขึ้นศาลครับ เมื่อสิไปขึ้นศาลก็ รถก็เสียพี่น้อง อะไรลูก ฮะ อ๋อของผู้ใดล่ะ โอ้ยมันมาลงมาเองพอถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับพี่น้อง เต็มเต็มเลยครับ เต็มเต็มเลย เต็มเต็มครับหนึ่งสองศูนย์เก้าครับ เป็นไงพี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปยายมัย ครับ คลิปยายมัย ถ่าย พ่อใหญ่โก้ถ่ายยืนคุยอยู่ <coughs> หน้ารถมือรถเซียนครับ การบ่ได้มีดวงเนาะคนเบิ่งอยู่สามหมื่นเกือบสี่หมื่นคน ครับ บ่ได้มีดวง <coughs> จอดอยู่นี่แหละครับพี่น้องครับ สบาย โอ้ ตากผ้าตากแพรใส่แล้ว <laughs> เราไปใส่บุไม่ใช่ไหม อยู่ในถ้ำมันบ่อยู่ในหลุม อยู่ในหม้องนอนเรามันบ่พี่น้อง เนาะ บรรยากาศเย็นสบายครับถึงจะมีแดด โอ้อยู่แต่ในถ้ำ
ไม่ได้ทำอะไรเขาก็เขามาเมื่อหันนี่ล่ะ
อืมไปได้ได้ไหนไม่กินหรือยัง
ฮะ
ไปยังกินไม่กินบอลเขาแรง
ยัง
โอ้อยู่แต่ในถ้ำ
เดี๋ยวจึงจะไปเอา
อืม บอกกับคนบ่มีดวง เอาฝากไว้สำหรับคลิปช่องยายมัย Official ครับขอบคุณทุกการติดตามเจ้าของช่องมะลีอยู่นี่แหละครับ
ค่ะ
ให้ถ่ายคลิปกับบ่ถ่าย โอ้ยเอาครับ สวัสดีครับ